กฎการนั่งกินส้มตำโจ๊ะโจ๊ะตอนเที่ยงคืน ส้มตำสุดแซ่บเสิร์ฟพร้อมความสยองสุดหลอน
ส้มตำโจ๊ะโจ๊ะ
กฎการนั่งกินส้มตำโจ๊ะโจ๊ะตอนเที่ยงคืน คุณไม่สามารถเลือกได้ และไม่ว่าเจ้าของร้านจะตำส้มตำแบบไหนมาให้คุณกิน คุณก็ต้องกินให้หมด ห้ามแสดงอาการออกมาเด็ดขาด
โอ้ย
แล้วมันพริกนี่เตย
ไอ้น้องเขาใส่พริกโคตรเยอะ
กินเลยนะ
เออ อือหือ โอ้โห
ตำโจ๊ะโจ๊ะ
เอาเลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหลอนดาร์กเว็บวันนี้เต้ยเบอร์ไปเจอเว็บไซต์หนึ่งเว็บมืด ที่พวกเราสามารถสั่งซื้อกฎผีบอกได้ โดยที่พวกเราก็ไม่รู้ว่ากฎผีบอกที่มาจาก DarkWeb นั้นจะเป็นอย่างไร วันนี้พวกเราจะมาลองสั่งซื้อกฎผีบอกจากเว็บไซต์นี้กันนะครับและก่อนที่ไปดูคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับถ้ากดกันแล้วงั้นไปรับชมคลิปกันได้เลย เฮ้ยเตยวันนี้ ทางเว็บไซต์ dark web อ่ะมันมีกฎผีบอกมาเว้ยโอ้ผีบอกเหรอวะ
นี่ก็น่ากลัวเลยดิวะ
งานก็เราไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมหมดละกันกฎแปลกๆตั้งไว้คุณทำตามแค่คิดจะแหกกฎคือตายโอ้แหกกฎคือตายอีกแล้วเหรอวะ
แต่เราก็ไม่เคยคิดจะแหกเลยนะ
งั้นเราไปดูได้มีกฎมาใหม่บ้างอ่ะกฎข้อแรกเนี่ยกฎการเลี้ยงเสือสมิงเสือสมิงนี่มันเลี้ยงได้ด้วยเหรอวะ
มันเลี้ยงไม่ได้มันเป็นผีไอ้น็อต
กฎข้อที่สองกฎการนั่งกินส้มตำโจ๊ะโจ๊ะตอนเที่ยงคืน
อุ้ย
อันนี้ที่ว่าเผ็ดๆป่ะ
เผ็ดๆแล้วหูย
แบบพริก 1000 เม็ดอะไรอย่างเงี้ย
เราจะกินได้เหรอวะ
กฎข้อที่สามกฎการเข้าหมู่บ้านผีดิบ
อุ้ย
ผู้หมู่บ้านซอมบี้ป่ะ
แบบผีห่าอะไรอย่างนี้แน่เลยว่ะ
โห กฎข้อสุดท้ายกฎการเล่นผีถ้วยแก้วอุ้ยกฎอันนี้กูไม่เคยเล่นนะผีถ้วยแก้วอ่ะ
โอ้ยอย่าไปเล่นนะน่ากลัวมีผีจริงด้วย
แล้วมึงสนใจกฎข้อไหนงั้นน่ะ
กูว่านะถ้าเอาสนุกสนุกนะกดข้อ2ไหม
กฎการนั่งกินส้มตำโจ๊ะโจ๊ะตอนเที่ยงคืนเนี่ยนะ
เออเผื่ออร่อยด้วย
มึงแซ่บส้มตำเหรอ
เออกูอยากกิน
งั้นก็เอากฎข้อนี้เลยกันกฎการนั่งกินส้มตำโจ๊ะโจ๊ะตอนเที่ยงคืนส้มตำสุดแซ่บเสิร์ฟพร้อมความสยองสุดหลอนโอ้ยเตยน่าจะเผ็ดมากแน่เลยว่ะแล้วกูไม่กินเผ็ดด้วย
ไม่เป็นไรกูว่าแซ่บ
สนใจติดต่อที่อีเมลเนี้ยงั้นก็ไปติดต่อที่อีเมลเลยแล้วกันคุณผู้ชมครับเมื่อกี้ผมก็ได้ติดต่อไปทางอีเมลและได้ทำการสั่งซื้อกฎการนั่งกินส้มตำโจ๊ะโจ๊ะตอนเที่ยงคืนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและทาง dark web เขาได้ติดต่อกลับมาว่าจะจัดส่ง location มาให้เราภายใน15 นาทีข้างหน้า งั้นเราไปรอดูเลยดีกว่า เตยไหนร้านส้มตำโจ๊ะโจ๊ะวะ
ก็น่าดีวะไอ้น็อต
อยากกินพริก1000 เม็ดแล้วเนี่ย
เฮ้ยตรงนั้นแน่เลยว่ะไอ้น็อต
ตรงไหนวะ
เหมือนมีรถเข็นโผล่ออกมาว่ะมึงขี่เข้าไปเลย
เข้าไปเลยอะนะ
เออ
เฮ้ยเตย
เฮ้ยดูดิ
มันจะมีร้านมาตั้งแถวนี้เหรอวะ
ว่าน่าจะใช่นะเหมือนโผล่ออกมา
เฮ้ย
โหแต่อย่างมืดอ่ะ
อุ้ยเตยมึงดูดิ เฮ้ยมีจริงด้วยว่ะเตย
หูย
โอ้โห
เป็นรถเข็นว่ะไอ้น็อต
น่ากินนะเนี่ยไอเตย
เฮ้ยส้มตำว่ะ
ส้มตำโจ๊ะโจ๊ะ
เฮ้ยส้มตำโจโจ้ว่ะไอ้น็อต
อุ้ยเตยดูดิ ส้มตำโจ๊ะโจ๊ะเว้ย
โหดูดิ
เฮ้ย
น่าจะมาถูกแล้วว่าโหแล้วดูดิ
จริงด้วยว่ะไอเตยโอ้แล้วมึงดูพริกดิ
พริกโคตรเยอะไอ้น็อต
นั่นดิไว้เตย โอ้ยจะกินได้ไหมวะเนี่ย
ก็น่าดีวะ
ว่าหาโต๊ะนั่งก่อนดีกว่าปะเอ้า ทำไมไม่มีเก้าอี้วะ
ก็น่าดีดูดีทุกโต๊ะเลยอ่ะ เฮ้ยน้องเขายกเก้าอี้มาให้ว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
ส้มตำโจ๊ะโจ๊ะ
เฮ้ยน้องเขากระดาษอะไรมาให้อ่ะ
กระดาษอะไรไว้เตย
เฮ้ยเอา
เฮ้ย
ให้แล้วก็ไปเฉย
กฎการนั่งกินส้มตำโจ๊ะโจ๊ะตอนเที่ยงคืนไหวเตย
ฮะ
งั้นกูลองอ่านก่อนดีกว่าปะ
เออ
กฎการนั่งกินส้มตำโจ๊ะโจ๊ะตอนเที่ยงคืนกฎข้อแรกหากคุณเดินเข้ามาในร้านคุณห้ามเลือกนั่งโต๊ะเองเด็ดขาดคุณต้องรอจนกว่าเจ้าของร้านจะยกเก้าอี้มาให้คุณนั่งและถ้าคุณนั่งโต๊ะนั้นแล้วคุณห้ามลุกหรือเปลี่ยนไปนั่งโต๊ะอื่นเด็ดขาดเฮ้ยเตย
โอ้ย
คือเราเปลี่ยนโต๊ะไม่ได้เลยเหรอวะ
น่าใช่นะ
ข้อที่2ส้มตำในร้านนี้จะมีแบบเดียวเท่านั้นคุณไม่สามารถเลือกได้และไม่ว่าเจ้าของร้านจะตำส้มตำแบบไหนมาให้คุณกินคุณก็ต้องกินให้หมดห้ามแสดงอาการออกมาเด็ดขาดไม่ว่าส้มตำจะมีรสชาติยังไง
โอ
เต้ยแล้วถ้ามันเผ็ดมากอ่ะ
ย ก็ต้องเก็บอาการมั้งไอ้น็อต
ข้อที่3ระหว่างที่คุณกำลังกินส้มตำอยู่หากมีคนอื่นเดินเข้ามานั่งกินส้มตำคุณห้ามมองหรือเผลอไปสบตาเขาเด็ดขาดเพราะเขาเป็นวิญญาณเล่ร่อนที่จะปรากฏตัวออกมากินส้มตำทุกๆคืน
โอ้ย
ยังมีผีเหรอ
น่ากลัวว่ะร้านส้มตำเลยวะเนี่ย
ข้อที่4ราวๆ5 ทุ่มหากคุณเจอหญิงสติไม่ดีเดินเข้ามาขอกินส้มตำด้วยให้คุณชวนเธอเข้ามานั่งกินส้มตำด้วยกันถ้าเธอกินส้มตำจนพอใจแล้วเธออาจจะมีของตอบแทนให้คุณแต่ถ้าหากเธอไม่ได้กินส้มตำเธออาจจะอาละวาดและทำร้ายคุณได้
โอ
อุ้ยเต้ยมีผีแล้วยังมีคนบ้าอีกเหรอ
ย น่ากลัวว่ะ
ข้อที่5ข้อสุดท้ายก่อนเวลาเที่ยงคืนหากคุณสังเกตเห็นว่าเจ้าของร้านมีท่าทีที่ดูผิดปกติไปให้คุณรีบวิ่งหนีออกจากร้านไปโดยไม่ต้องจ่ายเงินในกรณีที่เหตุการณ์ทุกอย่างปกติให้คุณจ่ายเงินค่าส้มตำให้เจ้าของร้านจนกว่าเขาจะพอใจเพราะถ้าเกิดเขาไม่พอใจในราคาส้มตำคุณอาจจะต้องจ่ายค่าส้มตำเป็นอย่างอื่นแทน
โอ
เตย้แล้วเป็นอะไรวะ
ย ก็น่าดีวะไอ้น็อต
กฎนี้จะเริ่มใช้เมื่อคุณก้าวเข้ามาในร้านส้มตำโจ๊ะโจ๊ะว่ะ
โอ้ย
คุณเตยแล้วหิวด้วยและมีอย่างเดียวด้วย
ก็น่าดีวะ
คืออะไรวะ
เขาจะตามอะไรให้เราไว้น็อต
อย่างเดียวอ่ะ เออไหวเตยอุ้ยเตยเขาใส่แล้วว่ามะละกอปะน่ะ
โอ้ยเขาเริ่มตำแล้วว่ะ โอ้ย
ส้มตำโจ๊ะโจ๊ะ
เฮ้ยโจโจ้ไอ้น็อต
โจ๊ะโจ๊ะ
โอ้ยตำอย่างนั้นไอ้น็อต
โจ๊ะโจ๊ะ
ก็น่าดีไหวเตยโห
ส้มตำโจ๊ะโจ๊ะ
โอ้โหยใส่ไม่ยั้งเลยว่ะไอ้น็อตเขาไม่ห่วงเครื่องเลยว่ะ
โจ๊ะโจ๊ะ
เข้าถึงพริกถึงขิงเมื่อไหร่เตย
โจ๊ะโจ๊ะ
เออดูดิโอ้โหเละเลยอ่ะ
เฮ้ย
โอ้โห
แล้วกินได้ไหวเตย
โจ๊ะโจ๊ะ
กวนน่าจะกินได้นะไอ้น็อตน่าจะแซ่บว่ะดูดิโอ้ย
โอ้ ราคาเท่าไหร่วะน่ะ
กวนน่าจะแพงน่าดูเลยว่ะดูดิ
โจ๊ะโจ๊ะ
โอ้ยเตย
เขาถึงเครื่องเลยไอ้น็อต
เฮ้ย
เขาใส่ให้เราไม่ยั้งเลยอ่ะ
กินได้ปะไหวเตย
กวนน่าจะกินได้นะไอ้
อุ้ยเตยเตย
โจ๊ะ
น็อตหุย
เตย
โจ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ย
โจ๊ะโจ๊ะ
เฮ้ยน้ำตาลไหวน็อต
เฮ้ย น้ำตาลเหรอวะ
หูยใส่น้ำตาลอย่างเยอะอะตายเบาหวานแตกกูแน่เลย
เฮ้ยเตยเตยเตยมึงดูดิ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้น็อต
ตำโจ๊ะโจ๊ะ
เฮ้ย
โอ้ย
นั่นมันพริกนี่เตย
ไอ้น็อตเขาใส่พริกโคตรเยอะไอ้น็อตมึงดูดิ
ตำโจโจ
โอ
โจ๊ะโจ๊ะ
้ย โอ้โห
โอ้ยเตย จะกินได้เหรอวะ
ก็ได้ดิวะไอ้น็อตหูยโจ๊ใหญ่เลยว่ะ
โจ๊ะ
โหโจ๊ไม่สนใจใครเลยว่ะ
แน่ดิวะไอ้เตย
โจ๊ะโจ๊ะ
โหยเละไอ้น็อตกูว่าแสบ
กินได้ด้วยวะเนี่ย
ก็ได้ดิวะอุ้ยอุ้ย
อุ้ยแล้วมีแบบเดียวด้วยวะ
โอ้ย
แล้วไม่มีแบบอื่นเหรอพวกแบบตำไทยอะไรอย่างเงี้ย
โหยเขาใส่เละเลยว่ะไอ้น็อตกูว่าไม่น่าจะมีแล้วนะ
โจ๊ะโจ๊ะ
เฮ้ย
โหจะกินได้ไหมเนี่ย
แน่ดิวะไอ้เตย
พริกขนาดนั้นน่ะ โหกูว่าเละไอ้น็อตอุ้ย
ส้มตำโจ๊ะโจ๊ะ
เฮ้ยไอ้น็อตเขายกครกมาทำไมวะ
ได้ไว้เตย
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเขาจะมาป้อนเราถึงที่เลยอะ
เฮ้ยไม่ใส่จงใส่จานเลยเหรอ
หูยอะไรวะ
ตำโจ๊ะโจ๊ะ
หูย
อุ้ยเตยมึงดูดิ
โอ้ยไอ้น็อตโอ้ยพริกเต็มเต็มอ่ะ
ตำโจ๊ะโจ๊ะ
หูย เผ็ดเผ็ดเลยอ่ะโอ้ยไอ้น็อตพริกเต็มปากมึงเลยอ่ะ
โอ้โห
เป็นไงแซ่บปะ
แซ่บหลายเตย
หูยเขาใส่จานมาแล้วว่ะไอ้น็อต หูยหูยน่าจะแซ่บว่ะ หูย หูย กูไม่เห็นมะละกอเลยอ่ะกูไม่เห็นมะละกอเลยไอ้น็อต
อุ้ยเตยแซ่บหลาย ใช่เหรอวะ
เฮ้ย เฮ้ยใส่จานมาว่ะไอ้น็อตรอบนี้มาจานว่ะรอบนี้จาน
โอ้
ส้มตำโจ๊ะโจ๊ะ
ว่ะ
อุ้ยเตยดูส้มตำโจ๊ะโจ๊ะดิ
หูย โหไหนมะละกอเนี่ยไอ้น็อต
ก็แน่ดิวะมันจะกินได้ไว้เตยโคตรเผ็ดอ่ะ
โหกูตาย เฮ้ยอะไรวะ
ตำโจ๊ะโจ๊ะ
โอ้โหโจ๊ะ โอ้ย
เผ็ดมากเตย
แล้วดูดิเขาเอาช้อนตักน้ำตาลมาให้เรากินด้วย
ก็แน่ดิวะ
โหไหวเหรอไอ้น็อต
ส้มตำ
มันเผ็ดมากเลยนะ
มึงดูดิมึงดูเส้นมะละกอดิ
โอ้โหมันกินได้ไว้เตย
อุ้ยอุ้ยมึงดูดิเขาทำอะไรไอ้น็อต
เฮ้ยนี่มันไก่ย่างนี่หว่าไอ้เตย
เฮ้ยเขาไปคลุกพริกได้ไงไอ้น็อต
อุ้ยก็เผ็ดหมดเลยดิวะ
โอ้ยตายอย่างกูตายแน่เลยว่ะ
โอ้โห
เหมือนกูกินหมาล่าอยู่เลยตอนเนี้ยโอ้
โอ้ยเขา
ส้มตำ
ย
ป้อนกูเขาไม่ป้อนมึงเหรอไว้
โจ๊ะโจ๊ะ
โอ้โห
เตย
ตายกูตายแน่เลยว่ะ เอาไงดีวะไอ้น็อต
มึงลองชิมดูดิ
กูลองชิมหน่อยกันนะ
เออ กินเผ็ดไหมเหรอ
โอ้โห
เป็นไงไว้เตย
เผ็ดมากไอ้น็อตกินไม่ได้เลย
เออ ใช่เหรอ
แล้วจะกินไงหมดอ่ะ
มึงดูไก่ดิ
โอ้ย
โหมึงดูน้ำตากูดิ
เผ็ดมากไงดีวะ แต่เราก็ต้องกินให้หมดไอ้น็อต
ก็น่าดิไว้เตย ว่าเรากินก่อนดีกว่าป่ะ
เอ อ
อุ้ยเตยโคตรเผ็ดอ่ะ
โหดูไก่ดิไก่ก็มีแต่พริกโอ้โหนี่มันร้านขายส้มตำหรือขายพริกวะเนี่ย
มึงดูดิ เตย เนี่ยนะส้มตำโจ๊ะโจ๊ะอ่ะ
โอ้ย ไอ้น็อตมีแต่พริกทั้งนั้นนะ
มึงดูมันกินได้
โอ
เนี่ย
้ย
กินเลยนะ
เออ โอ้โหไอ้น็อต ไอ้น็อต
ฮะ
มึงอย่าแสดงอาการมึงจำไม่ได้หรอ
เออว่ะ
โอ้เยิ้มเลยน่าเกลียดสัตว์
เออว่ะ ในกฎบอกห้ามแสดงอาการนี่หว่ามึงดูหน้าเจ้าของร้านดิ
ไอ้น็อต เออมึงดูหน้าเขาดิ
ตำโจ๊ะโจ๊ะ
อุ้ย เขาตำอย่างเดียวเลยว่ะไม่สนใจเลยว่ะ อุ้ย
ฮะ
ไอ้น็อต
กินอีกดีปะวะ
เออกินเลยกินเลย
โหยเตย
เขามองอยู่ไอ้น็อตเขามองอยู่ โอ้ยอร่อยใช่ไหม โอ้ยไอ้น็อต
โจ๊ะโจ๊
เฮ้ย
เตยไม่ไหวกินไม่ได้
เขาโจโจอยู่นั่นแหละ เฮ้ย
มึงดูดิน้ำตากูจะไหลเนี่ยโคตรเผ็ดเลย
เขาก็โจโจอยู่นี่ละไว้น็อต
โจโจ
หูยตามไม่สนใจเลยเฮ้ยน็อตไอ้น็อตใครมาวะ
ยังเผ็ดเลยไหวเตย เฮ้ยนั่นมันตัวอะไรอ่ะ
ทำไมดำอย่างนั้นน่ะ
นั่นเลยดิวะ
หูยดำทั้งตัวเลยว่ะ
อุ้ยเตยมึงดูดิ เชี่ยน้ำตาไหลแล้วอ่ะ
โอ้ยน้ำตาแตกเลยอะเฮ้ยน้องเขามายืนอะไรอะยังหลอนน่ะ เอ้าเจ้าของร้านยกเก้าอี้ไปแล้วว่ะไอ้น็อต
นั่นดิวะ
ลูกค้าเหรอวะ
โจ
เฮ้ย
เฮ้ยในกฎบอกว่าใช่วิญญาณเล่ร่อนปะพวกสัมภเวสีอ่ะ
กูว่าใช่แน่เลยดูดิเขานั่งก้มหน้าอย่างนั้นไอ้น็อต
เฮ้ย
โอ
ส้มตำโจ๊ะโจ๊ะเด็ดจริงว่ะ
้ย น่ากลัวว่ะอะไรวะ ขนกูลุกเลยเนี่ยโหแล้วผีกินส้มตำเผ็ดขนาดนี้ไหวเหรอวะ
ได้ดิวะ
ตามโจโจ
ถึงเครื่องมากเลยไหวเตย
โหดูดิ
โอ้
โหยน็อตผีกินส้มตำว่ะโหย
อุ้ยเตย อุ้ยเตยมึงดูดิ
ผีกินส้มตำไหวน็อต
มันไม่เผ็ดหรอวะปากกูแดงมากเลยเนี่ยเตย
ก็น่าดิวะ
เฮ้ยโอ้โห
โหย ผีมันไม่มีความรู้สึกแน่เลยว่ะ
โจโจมากเลยไหวเตยเฮ้ยเตยมึงดูดิเฮ้ยเจ้าของร้านเขาเอาอะไรมาให้เราวะน่ะ
เออโหดูดิ อะไรอ่ะ เฮ้ยไอ้น็อตอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยข้าวเหนียวไว้เตย
เฮ้ยข้าวเหนียวแล้วอะไรอ่ะ
ตามโจโจ
กูก็ว่าแล้วว่ะ
เฮ้ยนี่มันกระปุกพริกไม่ใช่หรอ
ตามโจ
เฮ้ยเขาจะเอามาทำไมวะ
เฮ้ย โอ้โห
เฮ้ยเตย
โจโจ
โอ้โหอย่าบอกนะว่าเฮ้ยเออโอ้
โจโจ
อุ้ยเตย
ตาม
พริกเลยเหรอ
โจ
เฮ้ย
ตามโจ
อุ้ยเตย โอ้
กูไม่ไหวแล้ว
เป็นไงวะโจโจปะไว้เตย
โอ้ยอ่ะโอ้โห รักอีกอ่ะ
ตามโจโจ
เฮ้ย
โอ้โห
อุ้ยเตยส้มตำโจ๊ะโจ๊ะ มึงกินเผ็ดไหมหรอ อุ้ยเตยเขาไปแล้วว่ะ โอ้เตยว่าช่วยกินดีกว่าจะรีบกลับโอเคปะ เออ โคตรเผ็ดเลยไหวเตย
หูย กินข้าวเหนียวแก้เผ็ดหน่อยน็อต
เออเนี่ยอ่ะมึงเอาปะ
หูย
เผ็ดมากเลยอ่ะ ใกล้หมดแล้วเตยแต่นี้ก็กินได้นะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยน็อตใครอ่ะเฮ้ย
ใครวะเฮ้ย
อะไรวะ
เผ็ด
เฮ้ย
คนสติไม่ดีปะไหวเตย
เฮ้ยแล้วเขาหิวอะไรไว้น็อต
ในกฎบอกว่าถ้าเขากินไม่อิ่มอ่ะเขาจะออกอาละวาดเว้ย
เดี๋ยวมึงให้เขากินเลย
กินอะไรอ่ะ
กินส้มตำนั่นก็ได้นั่นน่ะ
ส้มตำเนี่ยนะ
เออไม่เป็นไรหรอกมั้ง
อุ้ยเตยมันเผ็ดมากนะส้มตำอ่ะ
เออไม่เป็นไรหรอกเขาอยากกินน่ะ
นี่ครับ
หูย
อุ้ยเตย
หูยเขากินไหวน็อต
โอ้ย
เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยอะไรวะ
ตามโจโจ
โอ้ยพริกเต็มเต็ม
อะไรวะ
เฮ้ยอะไรวะโอ้ย อิ่มแน่เลยว่ะไอ้น็อต
บ้า
หุย
กูกินไงวะเนี่ย
ก็ได้ดีหกขนาดเนี้ย
โคตรบ้าเลยไวเตย
เอาไงต่อดีไว้น็อต
ฮะเช็คบิลเลยไหมหรือว่าจะกินตรงนี้หมด
อย่างก็กินให้หมดก่อนละกัน
เตยรีบกลับเตย ไม่ไหวแล้ววะ
กินยังไงก็ไม่หมดแล้วว่ะไอ้น็อต
แล้ว กินไม่ได้แล้วโหท้องไส้กูว่าปั่นปวดหมดแล้ววะเอ้ยเฮ้ยเตยอะไรวะน่ะ
หุยเอาไงดีวะ เฮ้ย
เฮ้ยวัด
อย่าโบก
หนีเลยดีกว่าป่ะ
หนีดีกว่าว่าเดี๋ยวมีโค้กสองไว้น็อตเฮ้ยอะไรอะไอ้น็อต
ไปดีกว่าเฮ้ยเตย เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
ตามโจโจ
นี่อะไรอ่ะเขายังตามมาอีกเหรอวะ
เฮ้ยอะไรอะไอ้น็อต
ตามโจโจ
เขายังป้อนอีกเหรอวะเตย
โอ้กูไม่ไหวแล้วนะ โอ้โห
อุ้ยเตยไม่เผ็ดมั้งเหรอ
ตามโจโจ
ส้มตำโจ๊ะโจ๊ะไอ้เตย
ตามโจโจ
อุ้ยเตย นั่นพริกนั่นน่ะ
กูไม่ไหวแล้ว
ตามโจโจ
โอ้โห
กูไม่ไหวแล้ว เนี่ยโจเลยนะ
อุ้ย
โจเลยนะไปแล้ว